Gaat ze, gaat, ze, gaat, gaat ze achteruit kijken zo. En dan doe je het weg, dan gaat die hand zo in dat schaaltje. En dan doe je filmen en dan... Uh, Bekend, hè?
Bye bye ยังไงนะ ทำยังไงนะ
บายบาย
ไปไหน ขับรถ
บาย
ไปทำงาน <laughs> รถอะไรขับรถอะไรเนี่ยสิบล้อหรือเปล่า หมุนพวงมาลัยแล้ว
สอง
<laughs> สองล้อ
หนึ่งสอง สามสี่
อ๋อสี่ล้อ โอเค อืมไป <laughs> จ้า โอ้ เดินมาไวจังเลยค่ะ หมามา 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 ชนค่ะ
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เย้ มีตัวอะไรอีก
สี่
วอฟฟอฟสินะวอฟฟอฟที่มีกี่ตัว
หนึ่
อันนี้เต่า
ง สาม สี่ห้าหก
เนี่ย อะไร
แม่
ครับ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ
อู้ เก่งมากครับ
มีสิบตัว
เนี่ย
เอ็ด
สิบสองเนี่ย
สิบสอง สิบสี่
สิบสาม
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เย่อันนี้สามสิบ
สามสิบ
สี่
สี่
สิบ
สี่สิบ
ห้า
ห้า
สิบ
ห้าสิบ
หกอะไร
หกสิบ
อือหือ
แปดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ แปดสิบ
เนี่ย เก้า
เก้าสิบ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย เก่งมาก สีอะไรได้สีม่วง
สีน้ำเงิน
อย่าแล้วสีแดงบวกสีอะไรเป็นสีส้ม
สีสีน้ำตาล
สีแดงบวกสีอะไรเป็นสีส้ม
อืมสี
สีอะไร
สีม่วง
ไม่ใช่
สีน้ำตาล
ไม่ใช่
สีดำ
ไม่ใช่ สีแดงบวกสีเหลือง
สีเหลือง
เป็นสีส้ม
สีส้ม
แล้วสีเหลืองบวกสีอะไรเป็นสีเขียว
สีน้ำเงิน
Yeah.